สวัสดีครับก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ PJIB GAmer นะฮะและวันนี้ก็มาเจอกันในเกม Incredibox นี่ครับผม เอาละวันนี้พี่จิ๊บก็จะมาแก้มือนะครับสดๆร้อนๆไปนะครับโค้ด Incredibox Sprunki Phase 3 Remake แต่ว่าเป็น Remake Challenge Horror นะก็มีน้องๆนะครับมาคอมเมนต์ในทางที่ดีมากๆเลยนะครับโอ้โหมีมาคอมเมนต์เต็มไปหมดเลย เราไว้ตั้งใจที่จะทำให้น้องๆนะครับได้เห็นถึงความหลอนของ mod นี้นะแต่ปรากฏว่าคอมเมนต์มาเพียบเลยครับโอ้โหอะไรวะเนี่ยผมไม่กลัวเลยผม7 ขวบบ้าง6 ขวบโอ้ทำไมพี่มีแต่เด็กๆโอ้โหคะแนนความน่ากลัว1ไม่น่ากลัวเลยไม่กลัวจ้ะ ธี่หยดต้องมาถึงจะกลัว อ้าวธี่หยดก็มา นะไม่เห็นน่ากลัวเลยหนู10 ปีหนู6 ปีหนู9 ปีหนู5 ปียังมีอ่ะนะเฮ้ยอันนี้ดีไม่มีใครสนุกเท่าคลิปพี่แล้วเดี๋ยวพี่จะแจกรางวัลคนนี้ใครวะเนี่ย <laughs> ทอม B4P ติดต่อมานะเดี๋ยวมอบรางวัลให้นั่นแน่ บางคนให้คะแนนพี่จิ๊บติดลบนะครับมีติดลบ9 ล้านกว่าเลยนะครับ <laughs> คะแนนความน่ากลัวทุเรศชิบหายเลย ไม่เห็นน่ากลัวเลยไม่เห็นน่ากลัวเลยดูหลายช่องแล้วไม่กลัวไม่กลัวไม่เห็นน่ากลัวเลยให้0 เต็ม 10บอกความน่ากลัวโอ้โหนี่มันดูถูกกันชิบหายเลยว่ะหนูอายุ7 ขวบหนูอายุ5 ขวบอ่ะ น้องเป็นเด็กที่อายุน้อยมากนะครับไหนส่งบัตรประชาชนมาให้พี่ดูหน่อย จากการคำนวณด้วยซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะครับพี่จิ๊บรวบรวมคะแนนแล้วนะคนที่บอกว่าไม่กลัวเนี่ยประมาณ 90% นะครับบอกว่าไม่กลัวน่ากลัวตรงไหนเฉยๆโอ้ และอีกประมาณ 7% นะครับบอกว่าตลกว่ะ คลิปพี่จิ๊บ แม่งตลกไม่น่ากลัวแต่ไม่ตลกอ้าว และอีก 3% ครับ บอกว่ากลัวโอ้โหเด็กๆเป็นอะไรกันไปหมดเนี่ยโอ้โหน้องๆนะครับ อาจจะมีประสบการณ์ที่เลวร้ายขอบอกไว้เลยนะน้องๆช่องนี้นะครับ อาจจะมีเรื่องความโหดเหี้ยมมาแต่เด็กนะแบบ ดูผีบ้างดูอะไรบ้างมานะเลยไม่มีความกลัวนะครับ เอาอะเฮ้ยรอบนี้ขอแก้มือน้องๆขอแก้มือหน่อย
จะไม่คิดให้พี่แก้ตัวบ้างเลย
ขอเอาอะไรโหดๆให้น้องๆดูอีกสักทีดินะตัดสินพี่จิ๊บอีกสักครั้งหนึ่งนะครับว่าพี่จิ๊บจะเอาอะไรโหดๆมาให้น้องๆดูไหมและ mod นี้ครับ mod นี้ครับ mod นี้มันก็คือ mod ที่ชื่อว่า Sprunki Phase 3.5 Remake นี่เติมจุด5ให้เองครับน้องๆถ้าขั้น4นี่บอกเลยนะมาแหวกอกโชว์น้องๆนะเว้ยแล้วก็อย่ามาร้องไห้ขี้มูกโป่งนะบอกน่ากลัวน่ากลัวเนี่ย โอเคเดี๋ยวไปลุยกันครับ mod นี้รู้สึกว่าจะเป็นคนเกาหลีทำนะเดี๋ยวลองไปดูนะครับอ่ะ โอเค เอาละไอ้หนูทั้งหลายรอบนี้ขอแก้มือ เราจะไล่ไปทีละตัวนี้ครับ ตั้งแต่บีดไปเลยนะโหมันมืดจังวะมองไม่เห็น แนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับ ใครที่บอกไม่กลัวนะ รบกวนนะครับน้องๆปิดไฟอยู่ประมาณสักตี 3แล้วให้เล่นเหมือนในคลิปนี้นะ <laughs> ไป เฮ้ย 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 ไอ้พวกนี้ มันอยู่ในที่มืดว่ะ อ๋อ เราเหมือนเอาไฟฉายส่องใช่ไหม โอเค ตัวที่หนึ่งครับ โอเรน โอเรน กลายเป็นผีหอยทากน้องๆ เฮ้ย บอกแล้วไม่เหมือนมอด เฟส3ธรรมดานะเว้ย นี่ ผีหอยทาก ความน่ากลัวของมันก็คือ การหมุนลูกตาครับ อยู่บนก้านกิ่งก้านสาขาของมันนะ และฟันที่คอยกระแทกนะครับ ทำให้ปากฉีกนะนี่ โอเค เฮ้ย เดี๋ยว ปิดก่อน เฮ้ย มันมืดไปเลยว่ะ ตัวที่สองฮะ โอ้โห ดูดิ ภาพข้างหลังครับ เราเหมือนเอาไฟฉายส่องเข้าไปนะ แล้วก็หัวขาดครึ่งว่ะ โอ้โห เป็นไง เรดดี้ ถูกแทงตาทะลุออกมาฮะ โอ้ย ไอ้บ้า ไอ้นี่ออกแนวตกใจมากกว่า เอาน้องๆจินตนาการหน่อยครับ เกิดถ้ามันเปิดประตูหน้าบ้านน้องๆแล้ว มันแขวนอยู่เงี้ยแล้วเราเปิดออกไป ใช่ไหม กลัวเปล่า อ๋อ คิดแบบนี้สิครับโธ่ <laughs> อ่ะ ถัดไป ซินเวอร์ ซินเวอร์ ซินเวอร์อยู่ไหน เฮ้ย หัวขาดว่ะ ครับ
Oh, hell no!
โอ้โห ซินเวอร์ เอ็งดูเหมือนไม่เปลี่ยนนะ โอเค ซินเวอร์นี่ออกแนวติงตองว่ะ มันจะมาเสียคะแนนเพราะไอ้นี่แหละ โอ้โห คะแนนความน่ากลัวลดลง เหลือศูนย์ ที่บ้าเอ้ย โอเค ตัวถัดไป ฟันบอทฟันบอท แก้ตัวให้หน่อยเว้ย เฮ้ย หน้าจอมืด โอ้โห ไอเวน ไม่ลงทุนอีก เปลี่ยนแต่เสียง ไอ้บ้าเอ้ย หน้าจอดำมืด โอเค โอ้โห แล้วก็สุดท้ายครับ เวเนเรีย โอ้นี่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  ผีต้นตักต้นกล้วยตานีฮะดูสิ การแกว่งไกวมือของเธอ เป็นไงน้องๆถ้าเราเดินไปหลังบ้านแล้วต้นกล้วยมันแกว่งแบบนี้จะกลัวกันไหมนะมีดวงตาอย่างเงี้ยครับ ใช่ไหม โอ้น้องๆพวกนี้ ไม่มีต่อมความกลัวเลยวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไปไหนแล้วเนี่ย มาดูบีทั้งหมดฮะ เฮ้ย
Okay.
โอเค เฮ้ยบีทเขาทำดี เขาไม่ได้ก๊อปเพลงนะเว้ย โอเช โอเชเอาไม่ออกไม่ออกไม่ออกออกเองอะ ออก ออกยากเลยนะ ผีมันน่ากลัวเนาะ โอเคถัดไปครับเป็นเอฟเฟกต์นะเริ่มจากเกลครับ เกลเนี่ยน้องๆชอบบอกว่าเกลเนี่ยมันเก่งมันซ่อนเก่งเลยมันเป็นตัวที่รอดเลิศอะไรเงี้ยนะแต่ม็อดนี้บอกเลยครับว่า ไม่รอด ถึงรอดก็รอดในสภาพที่ดูสิ มันรอดแล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวสักพักมันคงตายอ่ะไม้เสียบทะลุแบบนั้นนะ เกล นายทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะเกล โอ้โห โอ้แล้วบอสนี่มันมืดจังเลยว่ามองไม่เห็นเลยเหรอวะเนี่ย โอเคเกลใกล้ตายเลยครับใครก็ได้ช่วยที ตัวถัดไปบลัด แป๊บ ผีกะโหลก ฮะ เฮ้ย น้องๆอันนี้น่ากลัว ถ้าน้องๆนอนอยู่แล้วได้ยินเสียงแบบเคาะๆแบบเนี้ยกลัวไหมครับ พี่จิ๊บต้องบิ้วให้หน่อยเว้ย บิ้วบรรยากาศ ไม่ใช่จะดูแต่ตัวละครมันไม่น่ากลัวมันต้องบรรยากาศด้วย นะ โอเค ถัดไปครับ กาดาษ มา นี่ไง เฮ้ย เฮ้ย ตัวนี้ทำเจ๋งว่ะ ไม่น่ากลัวครับออกแนวเท่ว่ะ ตาแดงครับตาแดงก่ำเลยว่ะ โคตรเจ๋งอะ โอเค ตัวถัดไป โอ้โห ตัวนี้ครับ โอเร็ก ดูสิ ไม่ผิดหวังจริง อ้าปากมาแต่ไกล โอเค ตัวเนี้ยความน่ากลัวของมันก็คือลูกตาเนี่ยครับแล้วก็ ซอสมะเขือเทศที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย แล้วฟันนะครับสั่น เฮ้ย เพลงมันดีด้วยนะ เฮ้ย เพลงแอบหลอนว่ะ เฮ้ยไอ้บ้ากดผิด อยู่ไหนวะสกายสกายนี่สกายอยู่นี่สกายออกมาหน่อยพวกเฮ้ย สกายตัวนี้เท่ว่ะ เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีกริดครับมีกริดมีแบบภาพแบบ ภาพแบบแตกแตก เหมือน noise เหมือน noise ครับ เออ เล่นไปเล่นมานี่ขอเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนเป็นแบบว่าม็อดนี้มันเท่ไหมอะไรอย่างงี้ได้ไหม มันไม่ค่อยน่ากลัว โอเคเดี๋ยว ฟังมองกันครับเอฟเฟกต์ นี่เฮ้ยน่ากลัวอยู่เว้ย ดูดิ เกโดนเจียบหัว ไม่น่ากลัวหรอวะน้องๆ เอาละเอฟเฟกต์ให้กี่กะโหลกดีครับน้องๆ บางคนอาจจะปิดตาไปแล้วอ่อนแน่ โอเค บางคนอาจจะดูไม่ครบนะ กลัวไปก่อน โอเคครับถัดไปเมโลดี้ Mister Sun มาครับ โอ้โห เป็นพระอาทิตย์ที่ปัญญาอ่อนนะครับ <laughs> มันน่ากลัวตรงไหนวะเนี่ย โอ้ เอาแล้ว เอาแล้ว เสียแล้ว โอเค เดอะโพ ไอตัวนี้ค่อยน่ากลัวหน่อยเว้ย เฮ้ย น้องๆ โคตรดีตัวนี้ เอาถามคำเดียวอ่ะถ้ามาแกว่งอยู่หน้าบ้านน้องๆเนี่ยจะรู้สึกยังไงอ่ะ <laughs> เออ ใครบอกไม่กลัววะ โอเค ถัดไปครับ Mister Tree ของเราต้นไม้ขอให้น่ากลัวทีเถอะ
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. But
เอาแยะ Mister Tree ไม่เปลี่ยน แต่เปลี่ยน sound ครับ น้องๆจำได้ไหม phase 3เนี่ยจริงๆมันจะเป็นธีมเพลงญี่ปุ่นนะอันนี้คือเขาเปลี่ยนเป็นแบบแนว ทันสมัยเนี่ยใช้ synth ทำเยอะๆเนี่ยครับ โอเคถัดไป ซิมอน มา
แปรงฟันกันเถอะแปรงฟันกันเถอะ
สัญลักษณ์ของเขา ฟันเหยิน เอาไม่ขยับอีก เฮ้ย เสียงคล้ายๆเดิมป่ะวะ ซิมอน มาตีมญี่ปุ่นเฉยไม่บ้า เอ็งทำไม่เสร็จใช่ไหมเนี่ย ไอ้เจ้าของม็อดแม่ โอเค คุณเทอร์เนอร์ครับ นายอำเภอของเรา หยิบปืนขึ้นมาครับ จัดการพวกมัน
มึงไหวไหม
ไม่ไหวอ่ะ
ไหวก็ดีแล้ว
โอ้โห คุณเทอร์เนอร์ สภาพเดิมเลยว่ะ ไม่ได้เปลี่ยนเลย ชิบหาย โดนทืบอย่างเดียวครับชีวิตคุณเทอร์เนอร์ ที่คิดว่าจะเป็นพระเอกนะ ไม่ใช่แล้ว มา ลองดูครับว่ามันจะเข้ากันไหมวะ ทีมญี่ปุ่นบวกเพลงสมัยใหม่ โคตรตีกัน เอาละ โอ้ นี่ก็ เลยมาครึ่งทางเลยนะครับ ยังหาตัวน่ากลัวไม่เจอ อันนี้เป็นม็อดฮาแทนได้ไหมน้องๆ พี่จิ๊บไม่น่าออกตัวซะแรงเลยวะเอาละ โอเค สุดท้ายเลยครับ สุดท้ายแล้วนะ มิสเตอร์ฟัน ขอที มิสเตอร์ฟัน อย่าให้เสียหน้าไปกว่านี้อีกเลย เฮ้ย เฮ้ย โอเค จอซ่าอย่างเดียว จริงๆน้องๆ อยู่ดีๆอ่ะ ถ้าบ้านน้องๆแบบ เฮ้ย เสียงอะไรวะ ถ้าบ้านน้องๆแบบ ปิดไฟปิดอะไรหมดแล้วอยู่ดีๆทีวีเปิดเองอ่ะ จะกลัวไหมอ่ะ ใช่ไหม มันต้องกลัวอยู่แล้ว โถ่เอ้ย ตัวถัดไปครับ
แม่งแทงเอาแทงเอาแม่งแทงเป็นกบเลย
เวนด้า เวนด้ากับเกรนี่น่าจะซัดกันใช่ไหมเนี่ย อันนี้ ดาบ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ อันนี้น่าจะเป็นรูลูกกระสุนนะครับ ของมิสเตอร์เทอร์เนอร์ที่ยิงเข้าไปที่กลางหน้าผากของเวนด้านะ เวนด้าเองเนี่ยก็ใช่ย่อยนะครับ ก็เลยสวนเนี่ยครับ เทอร์เนอร์ไปเกือบตายนะครับ แล้วก็ รู้สึกว่า จะเป็นใครนะ ซิมมอนใช่ไหม ซิมมอนนะครับ ก็โดน เวนด้า จัดการนะครับ ไม่ใช่ซิมมอน เกร เกรก็โดน นี่เกรนี่โดน ดูฮะ เกรกับเวนด้าเนี่ยไม่ค่อยถูกกันนะ ต่างคนต่างใช้อาวุธใส่กันนะ ดูดิ นี่เอาเวนด้านี่เอามีดเสียบ นี่นะครับ ไม่ใช่มีดดิ มีดแหละ มีดเวนด้าเขาใช้มีดนะครับ ส่วนเกรเนี่ยก็แอบชักมีดด้านหลังมาแทงครับ กลางหน้าอกเวนด้า เป็นไง ไม่ได้ เล่าไปเรื่อยโอเค <laughs> ถัดไปครับพิงค์
สวัสดีค่ะ น้องอยากถามน้องสวยไหมคะ
พิงค์มาสภาพเดิมนะพิงค์ คือพิงค์นี่ไม่รู้จะเปลี่ยนอะไรเพราะว่ามันสภาพมันเละอยู่แล้วอะ จะเปลี่ยนให้ดีขึ้นก็คงไม่ใช่อะนะ โอเค ถัดไปครับชีวินส์ ว้าวว้าวว้าว ว้าว โอเคหลวงพ่อไม่น่ากลัวอยู่แล้วหลวงพ่อนะเองเป็นบาทหลวงที่คอยสวดศพเอาละ โอเคสุดท้ายก็มิสเตอร์ดาร์คครับ ไอหมอนี่มันขี้เกียจเหมือนกันสองคนนี้นะ ผมว่ามันเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าวะ โอ้ พีคในพีคไอ้บ้าไอ้เด็กเวรนี่ขี้เกียจสองคนเลยนะครับ เมื่อวานก็ทีแล้วนะที่ทิพย์ทำคลิปนะครับ มันนึกจะใส่ขี้เกียจก็ขี้เกียจอ่ะโอเค ฟังให้หมดฮะ นี่คือ voice ครับ เฮ้ยดีดี เฮ้ยดี แนะนำใส่หูฟังปิดไฟครับอยู่มืดๆคนเดียวนะ แล้วก็ลองจินตนาการดูครับว่าตัวพวกเนี้ย ถ้ามันมาที่บ้านน้องๆจะเป็นยังไง คิดอย่างนี้ดิ ไปดูอย่างนี้มันไม่น่ากลัวหรอก ใช่ไหม อ่ะโอเค มา เดี๋ยวพี่จิ๊บขออนุญาตนะครับ mix แล้วก็จะเลือกเฉพาะตัวที่น่ากลัวมาให้น้องๆคัดเลือกนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยจะให้น้องๆตัดสินนะว่า ได้ความน่ากลัวกี่กะโหลกนะครับไป จัดไปวะม็อดนี้ ผิดหวังอะผิดหวัง อ่ะ เอาละและก็รอบที่หนึ่งครับผู้เข้ารอบ ในการแข่งขันความน่ากลัวครั้งนี้ มีอยู่ 4ท่านครับ4ท่าน คนที่จะออกคนแรกคือไอเวนนี่นะคนที่สอง ฟันบอดครับไม่ได้ทำอะไร คนที่สามตัวเบื่อไอ้นี่นี่มี4คนที่เข้ารอบนี้ครับ ก็มี โอเรนเรดดี้นะครับ เวเนเรียนะครับมาในธีมผีต้นกล้วย แล้วก็ เกรย์นะครับมาในธีมแมวถูกเสียบหัวนะครับผม เอาละโอเค เดี๋ยวเราดูถัดไปครับ โอ้ยอันนี้มันส่งมานี่หว่าผู้ประกวด ถัดไปครับ นี่ ใครจะเข้ารอบบ้างฮะ โอเค เรามีคนเข้ารอบ2ท่านนี่ครับคนที่ตกรอบก็คือไอ้ผีปากกว้างนี่นะซ้ำซากนะครับ เฮ้ยขอบุคคลคนนี้ครับ ให้มายืนตรงนี้เพราะว่าเขาน่ารักนี่ คนที่ตกรอบอีกคนคือไอ้โมเอ็นนี่ครับนี่เบื่อมัน <laughs> เอาละ ต่อไป ผู้กรรมการไม่พอใจเว้ย ปัดตกรอบ โอเคถัดไปครับเรามาไล่ดูอันนี้ตกรอบไปก่อนเลยนะครับไม่ต้องขึ้นมาโชว์นะ เฮ้ยตัวนี้ดีตัวนี้ดี เฮ้ยไอ้นี้ออก ไอ้นี่ทำซาก ตัวอื่นไม่น่าโอเคโอเคโอเคเราได้แล้วเราได้แล้วครับ เราได้แล้วครับ เราได้แล้วครับ ผู้ชนะเลิศนะครับ โอ้ผู้ชนะเลิศมาแล้วว่ะ เดี๋ยวขอจัดนิดนึงน้องๆขอจัดนิดนึงนะน้องๆนะ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Sprunki Phase 3.5 นะครับเป็นไงน้องๆตัวที่พี่จิ๊บเลือกมานี่คือเด็ดที่สุดแล้วนะครับในความ น่ากลัวหรือเปล่าวะมันก็ วัดนี้ขอถอนคำพูดได้ป่าวะน้องๆเฮ้ยมันเท่มากกว่าแล้วเพลงมันก็ไม่เหมือนเดิมนะที่เอามาให้ดูเนี่ย แต่มันไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ เสียงเริ่มเบาขึ้น แล้วก็พูดไปงั้นแหละถ้ามีน่ากลัวกว่านี้นะครับเดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะแต่มอดนี้นะครับฝากคอมเมนต์กันหน่อยครับ ให้กี่กะโหลกกันครับความน่ากลัวของมอดนี้นะ อุตส่าห์พัฒนาเลยนะครับ นี่เห็นไหมเอามีดมาแทงกันเนี่ยไม่น่ากลัวหรอวะน้องๆ โอเคคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง pjibgamer ไว้นะครับและใครมีโหดกว่านี้บอกหน่อยเถอะนะ <laughs> หรือว่าเด็กช่องนี้มันไม่กลัวอะไรเลยวะ ถามหน่อยว่าถ้าไม่กลัว Sprunki ไอ้พวกนี้แล้วกลัวอะไรกันบ้างครับน้องๆช่วยบอกที จะหามาให้ดู คลิปนี้ต้องลากันไปก่อนเลยสิครับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับขอให้ฝันร้ายดีกว่าว่าฝันดีไอ้พวกนี้ไม่กลัวหรอก มันชอบฝันร้ายนะ <laughs> ไปเลยครับสวัสดีครับ